ตอนที่มันมีอาการลมชักอะแม่บอกว่าจะไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเลย
ก็จะเป็นอาการเกร็งนะครับแล้วก็เหมือนกับก็ตาเหลือกไปอะไรประมาณนี้นะ
เก่ง เราไม่รู้สึกตัวเลย
อือฮึ
เราเราไม่รู้ตัว
แต่เหมือนการตอบสนองมันจะมันเหมือนมันจะหายไปเรื่อยๆจากคนถามปุ๊บตอบปั๊บเงี้ยเขาก็จะตอบไม่ได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับถึงจะคุยกันปกติ
ค่ะ
เวลาเราอดนอนเวลาทำงานหนักๆมันถึงจะเป็นตื่นแล้วมันก็ไปกับรถสิบล้อรถพ่วงเนาะมันก็ไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วครับก็อยากจะให้แม่เราหายเราหาวิธีอะไรเงี้ยก็เลยไป
อืม ค่ะใช่
search ใน Google พอเขากินไปต่อเนื่องสักเดือนนึงเงี้ยมันเหมือนมันก็เหมือนคุยกันรู้เรื่องดีขึ้นอ่ะ
ก็คือตอนนั้นไม่มีอาการลมชักเลย
ครับก็ไม่ค่อย
ไม่มี
อืม
มีนะไม่มีเลยแหละ ต้องลองนะครับ
ค่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้จะบอกไงก็ต้องลองนะครับแล้วลองแล้วมันดีจากว่าเราลองมาหลายที่แล้วพอมาลองตัวนี้แล้วมันก็โอเคครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอภูเขียวค่ะจังหวัดชัยภูมิค่ะใครนะคะที่มีอาการของโรคลมชักนะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ชิวจะมาสัมภาษณ์ทั้งคุณแม่นะคะที่มีอาการลมชักแล้วก็ตัวคุณลูกนะคะที่เป็นคนสั่งให้คุณแม่ทานเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวกันค่ะว่าที่ผ่านมานะคะคุณแม่ไปหาหมอนะคะทานยาหมดไปเยอะหรือเปล่านะคะแล้วก็มีอาการอย่างไรบ้างแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วหลังจากที่ทานตัวบาลานซ์อีนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพี่ค่ะคุณแม่ช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรจ๊ะอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะ อ่า ชื่อสุนันทา วิริยะ อายุห้าสิบสอง
เท่าไหร่จ๊ะ ห้าสิบสองนะคุณพี่แนะนำตัวหน่อยจ้า
จ้ะ
ครับผมสุวัฒน์วิริยะครับชื่อเล่นชื่อตีครับอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
ค่ะ ค่ะแล้วพี่ตีแล้วก็แม่นันนะคะ
อืม
แม่นันจ๋าขอถามหน่อยว่าแม่มีอาการลมชักเนี่ยมา มานานหรือยังจ๊ะ
ก็มานานแล้ว ก็ชักชักตอนตอนเป็นเด็กแหละ แต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่ชักแล้ว ตอนนี้ไม่ไม่ชัก
อือหือ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนกลับไปหน่อยตอนที่มันมีอาการลมชักอ่ะก็คือแม่บอกว่าจะไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเลยเราไม่รู้
นะคะงั้น งั้นเดี๋ยวต้องถามคนที่อยู่ใกล้ตัวตอนที่เห็นคุณแม่มีอาการลมชักเป็นยังไงบ้างคะเขาจะ
อืม
มันก็จะเป็นอาการเกร็งนะครับ
บ่น อือหือ
เราจะเก่ง
เกร็งแล้วก็เหมือนกับก็ตาเหลือกไปอะไรประมาณนี้นะก็คนชักคนเกร็งนะครับ
อือหือ ค่ะ
ก็เป็นประมาณนั้น
เหมือนเราเก่งเก่งขึ้นมาไง
ไม่รู้สึกตัว
อืมตอนแรกที่พี่ตีเห็นอาการของคุณแม่ที่เป็นลมชักเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
เอามันก็ตกใจแล้วคนนะครับ
เออพี่ตีเห็นคุณแม่มีอาการเอ่อลมชักบ่อยไหม
จริงๆเห็นมันก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะผมอ่ะเขาก็ถ้าเวลาเราอดนอนเวลาทำงานหนักๆมันถึงจะเป็น
อืม อืม
ก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างแต่เขาก็กินยาแต่ก็ไม่รู้ว่าลืมกินบ้างหรือกินตลอดอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะแต่เป็นกินยาของโรงพยาบาลรัฐธรรมดาครับ
ค่ะ อืม อือฮะ นะคือ
โรงพยาบาลนี่
ก็กินมาแต่นานแล้วอันนั้นนะ
กินมานาน
คือพี่ตีจะเป็นคนดูแลคุณแม่เรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมคุณแม่คะถามคุณแม่หน่อยว่าคุณแม่มีการนอนดึกไหมการพักผ่อนเพียงพอไหมคะตอนที่ยังมีอาการลมชักอยู่
ครับครับ
ก็สองทุ่มสามทุ่ม แต่ตื่นแต่เช้าไง เราตื่นแต่เช้า
อืม
เออเราตื่นแต่เช้า
อืม ก่อนสัมภาษณ์แม่บอกว่าตื่นตั้งแต่ตีสองก็คือเช้ามากนะคะเพราะ
เออตีสองตีสามต้องตื่นแล้ว
อือฮึแล้วได้กลับมานอนกลับมาพักผ่อนอีกไหมคะ
อ่า
ตื่นแล้วมันก็ไปกับรถสิบล้อรถพ่วงเนาะ
อืม
มันก็ไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วครับรถมันวิ่งไปก็
ค่ะ
อืม
ก็ต้องดูไปอะไรไปครับ
อือฮึ คุณแม่ค่ะถามความรู้สึกหน่อยว่า ตอนที่เรามีอาการลมชักบ่อยๆเนี่ยสภาพจิตใจแม่เป็นยังไงบ้าง
เราไม่รู้สึกตัวเลย
อือฮึ
เราเราไม่รู้ตัว
แต่เหมือนการตอบสนองอะมันจะมันเหมือนมันจะหายไปเรื่อยๆจากคนถามปุ๊บตอบปั๊บเงี้ยเขาก็จะตอบไม่ได้มันจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับถึงจะทำความเข้าใจถึงจะคุยกันปกติถ้าตอนชักเสร็จใหม่ๆนี่คือคุยกันไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ ที่บอก เพราะว่าเหมือนสมองขาดออกซิเจนไปชั่วขณะ
ใช่มันอ่าใช่ใช่ครับ
อืมทีนี้มันถึงจุดไหนคะที่พี่ตีแบบอ่ะไม่ไหวแล้วฉันต้องหาอาหารเสริมให้คุณแม่ทานละค่ะใช่
อยากจะให้แม่เราหายเราหาวิธีอะไรเงี้ยก็เลยไป search ใน Google Google เขาก็มีตัวนี้มาเขามีให้เลือกเยอะอยู่เราก็เลยโทรหาตัวนี้
อือฮึ ทั้งทั้งที่มีหลายแบรนด์แต่ทำไมพี่ตีถึงเลือกตัวบาลานซ์อีล่ะคะ
ก็ลองมาหลายอันแล้วเหมือนกันครับ
อ๋อ